สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโน้ตจะมาพูดในเรื่องของ ทุกข์พ้นทุกข์กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวันนี้ของโน้ตนะคะ ทุกข์พ้นทุกข์ของโน้ตวันนี้จะพูดในเรื่องของ ใจ นะคะ เพิ่นว่าโน้ตได้ให้ทัศนะความคิดไปกับคนที่ไม่รู้จักท่านหนึ่งที่พบกันโดยบังเอิญนะคะ แล้ว ก็ยกตัวอย่างง่ายๆจากประสบการณ์ของโน้ตเองเพื่อให้พี่เขาเข้าใจนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาเดินเข้ามาหาเรา มา ขอความเข้าใจในชีวิตเราเนี่ยเขามีหลักธรรมมากน้อยแค่ไหน แต่เราจะรู้ได้ต่อเมื่อเราได้สนทนากับเขา และการสนทนานั้นผ่านไปในช่วงขนาดหนึ่ง เราก็ถึงจะได้รู้ว่าบุคคลที่เป็นคู่สนทนาของเรานั้นประกอบไปด้วยหลักธรรม หรือมีหลักธรรม หรือความเข้าใจในธรรมะมากน้อยแค่ไหน แต่ในตอนที่เราเจอกันเนี่ย เราก็จะยังไม่รู้ใช่ไหมคะ พอเรายังไม่รู้เนี่ย เราก็จะต้องพูดในส่วนที่มันเป็นความเข้าใจที่ง่าย จากง่ายๆไปยาก หรือบางครั้งถ้าเขาไม่มีความรู้ในเรื่องของหลักธรรมเลย เราก็จะสามารถพูดในสิ่งที่ยากให้มันง่ายได้ โดยที่ให้เขาเข้าใจและนำไปใช้กับชีวิตของเขาได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกข์พ้นทุกข์ของโน้ตนะคะ จึงเป็นหลักธรรมหรือความคิดหรือเป็นการเตือนสติหรือเป็นการเข้าใจอย่างง่ายๆ และนำไปใช้ในชีวิตของเราได้อย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นที่โน้ตจะพูดในหัวข้อของวันนี้นะคะ คือเรื่องของ คนว่ายน้ำช่วยคนตกน้ำ นะคะ ถ้าเรา อยู่ในสถานการณ์ ที่เห็นคนตกน้ำนะคะ แล้วเราก็เป็นผู้ที่ว่ายน้ำเป็น แล้วแข็งแรงด้วยนะคะ เราจะต้องประเมินตัวเราก่อนนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะไปช่วยคนว่ายน้ำตกคลอง ว่ายน้ำทะเล ว่ายน้ำลึก หรือน้ำสระ ที่เราจะช่วยเราต้องประเมินสถานการณ์ก่อน ด้วยความรวดเร็ว พอเราประเมินสถานการณ์ได้ปุ๊บ ประเมินตัวเราปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย เราก็ลงไปช่วยเขานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลงไปช่วยเขาปุ๊บ เราจะเกิดอะไรขึ้น เราประเมินสถานการณ์เราได้แล้ว เราประเมินสถานที่ได้แล้วว่าเราจะช่วยเขาได้แน่นอน รอดพ้นจาก อันตรายนั้นๆ เราก็กระโดดลงไปช่วยเขา ทีนี้ สิ่งที่เรารู้สำหรับนักว่ายน้ำเราจะต้องรู้อยู่แล้วถูกไหมคะว่าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วตกน้ำแล้วจมน้ำเขามีอาการเช่นไร เราเตรียมรับมือเอาไว้หมดแล้ว เพราะเรารู้สิว่าเราจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรถูกไหมคะ แต่คนที่ตกน้ำเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไร ถูกไหมคะเขาจะใช้สัญชาตญาณของตัวเองอย่างเดียวล้วนๆเลยนะคะในการที่จะเอาชีวิตตัวเองให้รอดมนุษย์ทุกคนย่อมรักและหวงแหนชีวิตของตนเองถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะ ตายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพอเรารู้ปุ๊บเราต้องไปเจอกับสถานการณ์อะไรเราก็กระโดดลงไปช่วยแน่นอนค่ะมันเป็นไปตามนั้นจริงๆคนที่ตกน้ำพยายาม ตะเกียกตะกายกุยทุกสิ่งอย่าง ตัวเรา กลายเป็นท่อนกลายเป็นทุ่นกลายเป็นสรรพสิ่งที่เขาจะเอาไว้พยุงเอาไว้ช่วยตัวเขาให้รอดพ้น กดเราบ้าง จับเราไว้เหนี่ยวเราไว้ดึงคอเราก็มีถูกไหมคะเขาก็จะเจอทุกรูปแบบแต่เราก็จะต้องรู้วิธีปกป้องตัวเราอยู่แล้วในการที่จะช่วยเขา จนในที่สุดเราก็สามารถช่วยเขาได้อย่างเรียบร้อยใน สถานการณ์นั้นเราได้ช่วยชีวิตคนได้หนึ่งคนเลยเห็นไหมคะ นั่นหมายถึงอะไรคะเราจะต้องประเมินตัวเราให้ได้รู้จักตัวเราให้ดีว่าเรา จะช่วยใครได้ มากน้อยแค่ไหนในสถานการณ์แค่ไหนคือการเตรียมพร้อมของเราความรู้ความเข้าใจของเรานะคะแล้วเราก็จะรอดปลอดภัยจากการที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ตัวเองนั้นไม่ตกอยู่ในสภาวะเดือดร้อนนั่นเองนะคะ แล้วในกรณีที่เราก็ประเมินแล้วแต่ในสถานการณ์นั้นมันต้องเป็นเราที่ช่วยล่ะ มันจำเป็น ซึ่งเราก็พอมีกำลังในระดับหนึ่งของเรา เราคิดว่าเราจะช่วยเขาได้ในระดับหนึ่งของเราเราก็พยายามอย่างเต็มที่จนสุดความสามารถ ถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัยมีคนถามว่า ถ้าเราช่วยคนคนหนึ่งแล้วเราต้องทุกข์เราต้องเดือดร้อน เราต้องตาย แดดิ้นตายจากการช่วยเหลือผู้อื่นภัยนั้นมันมาถึงตัวเรา มันจะเรียกว่าบุญเหรอ การช่วยผู้อื่นแล้วเรา ต้องเจอทุกข์เจอภัยกลับมาที่ตัวเรา ยังไงมันก็ไม่ใช่อกุศลแน่นอนค่ะเพราะจิตที่เราคิดจะไปช่วยผู้อื่น จิตที่เราคิดจะเป็นผู้ให้ จิตที่เราคิดที่จะมอบ ชีวิต หนึ่งให้กับผู้ที่กำลังใกล้จะหมด ชีวิตหรือกำลังทุรนทุรายในชีวิตต่อหน้าเรา เราหมดสติหรือเราตายไปในขณะที่ช่วยเขานั้นจิตเราก็ยังเป็นกุศลนะคะเราก็ยังคงได้กุศลเพราะเรามีเจตนาที่ดีที่บริสุทธิ์ในการที่จะเข้าไปช่วยคนต่อให้บุคคลผู้นั้นกดหัวเราจนเราจมน้ำขาดอากาศหายใจตาย ใจเราก็เป็นสุขเพราะเราตั้งจิตเอาไว้ว่าเราจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่ช่วยผู้อื่นจิตยังไงมันก็ดีไม่มีความทุกข์ไม่เดือดร้อนนะคะถึงแม้ว่าจะทำให้เต็งต้องเห็นแก่ภัยนั้นต้องถึงแก่โทษนั้นก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาช่วยผู้อื่นต่อไปนะคะ อย่าไปเข้าใจผิดนะคะ ว่าการช่วยผู้อื่นแล้วภัยมาถึงตัวแล้วที่หลังเราก็จำไว้ว่าอย่า ไปช่วยใคร นั่นคือจิตที่มันเป็นอกุศล หรือเขาเรียกว่า ประสบการณ์ไม่ได้ให้กุศลกับเรา แต่เราดันไปเอาประสบการณ์นั้นมาเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเรา และสร้างความเห็นแก่ตัวของเราให้มากขึ้น ไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ การช่วยใครก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะเข้าถึงแก่ภัย สุดท้ายแล้วนะคะ จิตที่เป็นกุศลของเรา ใจที่มันดีของเรา ใจที่มันสะอาด ใจที่มันบริสุทธิ์ ย่อมพาเราไปสู่ในทางที่ดี ตายไปก็จะไปอยู่ในภพภูมิที่ดี มีชีวิตอยู่ต่อไปก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความสุขใจ ด้วยกำลังใจที่ดี ที่เราจะได้พบในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วในมุมของคนที่เราไปช่วย คนที่เราไปช่วยเขา ในขณะที่เขาจมน้ำหรือในสภาวะที่เขากำลังทุกข์นะคะ คนที่กำลังทุกข์กำลังเจออุปสรรคในชีวิตก็เปรียบเสมือนคนจมน้ำ คนสองคนว่ายแหวกว่ายกันอยู่ในน้ำนะคะ มีเพียงแค่คนสองคนที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ สองชีวิตที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ หนึ่งชีวิต ที่จะต้องเอาตัวเองรอด หนึ่งชีวิตที่จะต้องช่วยผู้อื่นให้ได้มีชีวิตที่รอด สองชีวิต อยู่ในน้ำ ถ้าหนึ่งชีวิตนั้นพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองรอด โดยที่ลืม โดยที่ไม่รู้ โดยที่ไม่มีความเข้าใจ ก็อาจจะทำให้หนึ่งชีวิตนั้นเสียหายไป หรือดับสูญไป หรือสูญสิ้นไป แต่ถ้าหนึ่งชีวิตที่พยายามจะเอาตัวรอด เกิดมีสติขึ้นมาระหว่างทาง แล้วเรียนรู้ ที่จะ มีสติให้กับตัวเอง แล้วเชื่อผู้ที่กำลังช่วยเหลืออยู่ ทุกอย่างที่เขาบอก มันก็จะรอดด้วยกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็จะพากันไปถึงฝั่งได้ในที่สุดนะคะ แล้วทีนี้พอคนที่กำลังจมน้ำ ได้เรียนรู้หลักการ เขามีชีวิตรอดขึ้นมา ใช้ชีวิตดำเนินของเขาต่อไป คนที่จมน้ำก็จะมีสองแบบอีกนะคะ คือแบบที่หนึ่งมีคนเข้าไปช่วยเรารอดขึ้นมา แล้วก็ไม่สนใจอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป ไม่ได้เรียนรู้เลยว่าการที่เราตะเกียกตะกายเนี่ย แล้วไปทำให้คนที่มาช่วยเราเนี่ย ต้องเจอกับอุปสรรคมากมายแค่ไหนในการที่เขาไปช่วยเรากว่าจะรอดพ้น แต่เขาก็ยังเดิมเนินชีวิตของเขาต่อไป โดยที่หนึ่งไม่ไปเรียนว่ายน้ำ สองไม่ไปหาข้อมูลเลยว่าการจมน้ำเนี่ย ต้องทำตัวยังไง เขาก็จะอยู่กับความเสี่ยงของเขาต่อไป แล้วเขาก็วันหนึ่งเขาก็ไปจมน้ำอีก เขาก็จะต้องทำแบบนี้กับคนอื่นอีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วจะมีใครบ้างคะ ที่จะเป็นคนที่หนึ่งที่ไปช่วยเขาและมีสติและมีความชำนาญในการช่วย มีความรู้มีทักษะและประเมินตัวเองได้แล้วไปช่วย วันหนึ่งคนที่ช่วยเขาอาจจะตายเพราะเขาก็ได้ แต่ถ้าคนที่จมน้ำ ได้กลับขึ้นฝั่ง แล้วไปศึกษาไปหัดไปเรียนว่ายน้ำ ไปดูไปศึกษาวิธีว่าคนจมน้ำต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อมีคนลงไปช่วย เขาก็จะไม่เป็นอุปสรรคให้กับผู้ที่ลงไปช่วย 2 และถ้าเขาไปเรียนว่ายน้ำล่ะคะ เขาจะเพิ่มประสบการณ์ เพิ่มความก้าวหน้าให้กับตัวเอง เห็นไหมคะ โดยที่ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ที่ความเสี่ยง นี่แค่เรื่องของคนว่ายน้ำเป็นกับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น 2 คนที่อยู่ในทะเล คุณจะเป็นคนแบบไหน คุณจะเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วไปช่วยคนอื่น หรือคุณจะเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น คุณเลือกได้ค่ะ ต่อให้คุณเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น คุณก็กลับมาเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นได้ คนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองมากยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเพิ่มทักษะและประเมินตัวเอง จนถึงขีดความสามารถที่สูงสุดของตัวเองที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือสิ่งที่โน้ตอธิบายให้กับพี่คนหนึ่งฟัง ที่สนามบิน เพราะเขาทุกข์กับการช่วยคนอื่น แล้วเขากำลังจะเริ่ม รู้สึกว่าเขาต้องเห็นแก่ตัวบ้างแล้ว โน้ตก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง พอเขาได้ยินเรื่องนี้ เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ชัด และเข้าใจได้ง่าย นั่นแหละค่ะ ประสบการณ์จากชีวิต ประสบการณ์จากการใช้ชีวิตของโน้ต โน้ตไม่เคยเล่าอะไรที่มันไกลตัวเองนะคะ โน้ต เป็นคนที่ว่ายน้ำเป็น โน้ตเป็นคนที่ชอบดำน้ำที่ใส่ถัง snorkeling นะคะ ที่ใส่ถัง นะคะ ใส่ถังบาร์ โน้ตก็สามารถที่จะช่วยผู้อื่นได้ในขณะที่จมน้ำ แล้วเต็งก็มีความสุขเมื่ออยู่ในน้ำ แล้วก็นำสิ่งที่เต็งเป็น มาเป็นแนวคิด มาเป็นสติให้กับตัวเองเสมอ ทุกครั้งที่โน้ตเจออุปสรรค ทุกครั้งที่โน้ตเจอปัญหา หลายครั้งที่โน้ตต้อง ใช้สติพึ่งตัวเอง เป็นเพื่อนให้กับตัวเอง แล้วก็จะดึงหลายๆมุม หลายๆอุปสรรค หลายๆสิ่งที่มันผ่านมาในชีวิต มา ตั้ง เป็นสติ เป็นกำลัง เป็นพลังให้กับตัวเองในการดำรงชีวิตต่อไป แล้วในบางครั้งที่มีคนที่อยากได้แนวคิด อยากได้กำลังใจ เราก็จะพูดถึงเรื่องง่ายๆ โดยแทรกความคิด โดยแทรกสติเข้าไปให้เขาพิจารณานะคะ เรื่องของการว่ายน้ำ เรื่องของความเพียรพยายาม ทุกคนคงทราบแล้วนะคะ ว่า การที่เราเพียรพยายาม มันไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเสาะแสวงหาอะไรที่มันเกิน ตัวเราหรือเกินกำลังของเรา ความรู้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันเกินตัวของเรานะคะ เราสามารถที่จะหาความรู้ได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ด้วย เอามาใส่ให้กับตัวเองแล้วว่ายน้ำไม่เป็น เราก็ไปดูซิที่ไหนเขามีสอนว่ายน้ำเยอะแยะไปหมดนะคะ Google Social สอนวิธีการช่วยเหลือคนจมน้ำช่วยเหลือคนตกน้ำ Google และ Social บอกวิธีว่าถ้าวันหนึ่งเราตกอยู่ในสถานการณ์จมน้ำเราต้องมีสติแล้วเราต้องทำอย่างไรได้บ้าง แค่นี้เองค่ะ คนสองคนก็จะรอดในน้ำแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตกันได้อย่างเป็นปกติแล้วมีความสุข เรื่องง่ายๆ ทุกข์พ้นทุกข์วันนี้เป็นเรื่องของใจล้วนๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของสติของความคิดของความพยายาม ในกุศลในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่เป็นไปด้วยชอบ ในสิ่งที่ประกอบไปด้วยธรรมนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ และเพื่อนๆทุกคน เป็นคนที่มีกำลังใจที่เข้มแข็ง เป็นคนที่มีกำลังใจที่ดีนะคะ ในการที่จะเป็นคนดี มีจิตที่อนุเคราะห์ มีจิตที่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์คนอื่นในโลกใบนี้นะคะ อย่าให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราทำความดีแล้วมาบั่นทอนเรา ทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวได้ไปในที่สุดนะคะ ขอให้เราเป็นคนที่ยังคงตั้งมั่นและมุ่งมั่นในการทำความดี ตั้งมั่นและมุ่งมั่นในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งตั้งมั่นและมุ่งมั่นเพื่อที่จะให้ตัวเรานี้มีความสุขสดชื่นและเป็นคนดี มีคุณค่าต่อตัวเอง มีคุณค่าต่อโลก มีคุณค่าต่อสังคม มีคุณค่า ต่อประเทศชาตินะคะ วันนี้นะคะ ทุกข์พ้นทุกข์ก็จะจบด้วยเรื่องของคนตกน้ำ สวัสดีค่ะ